สนับสนุนโดย b บ n นฟิตโปรโตีนดีๆจากพืชท่องเที่ยวเนี่ยก็มีทั้งตำรวจจีนตำรวจไทยเรามาเดินรัตเวนด้วยกันดีไหมนะครับอันนี้เป็นข่าวลือนะผมฟังแล้วผมขำกริ่งลิงกับหมาเลยผมคิดว่าไอคนพวกนี้จิตใจมันนี่มันเลอะเทอะไงเพราะประเทศไทยประเทศมันนะเราจะเอาตำรวจเอ่อจีนมาอยู่ประเทศไทยก็เท่ากับว่าประเทศไทยได้กลายเป็นเมืองขึ้นของจีน สวัสดีครับพี่น้องประชาชนผมทนายเดชานะครับผมติดตามข่าวนะครับไม่รู้ว่าข่าวจริงหรือข่าวเท็จนะหรือเป็นการปั้นข่าวขึ้นมาเขาบอกว่ามีคนไปเสนอนายกบ,บอกว่านักท่องเที่ยวที่จะมาประเทศเนักท่องเที่ยวจีนที่จะมาประเทศไทยเนี่ยเขากลัวเดินเดินอยู่ตามห้างแล้วโดนยิงเสียชีวิตเหมือนที่เป็นข่าวไปที่ที่สยามพารากอนหรือไงนะครับก็เลยทําให้นักท่องเที่ยวจีนก็หว,ดวาดผวาไม่กล้ามาเที่ยวเมืองไทย เขาบอกว่ามีคนมีความคิดพิเรนนะนะมีความคิดพิเรนมีความคิดแ,บบแปลกๆเหมือนจิตใจผิดปกติไปเสนอนายกนะข่าลือเขาว่ากันนะเขาบอกว่าถ้าถ้าอยากให้เกิดความมั่นใจกับนักท่องเที่ยวจีนแล้วก็เอาตำรวจจีนเนี่ยมาร่วมลาดตระเวนกับตำรวจไทยเด้ดีไหมเช่นที่ภูเกต็ตพัทยาสถานที่ท่องเที่ยวในกรุงเทพแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยก็มีทั้งตำรวจจีนตำรวจไทยเรามาเดินลาดตระเวนด้วยกันดีไหมนะครับ อันนี้เป็นข่าวลือนะผมฟังแล้วผมขำกริ่งลิงกับหมาเลยผมคิดว่าไอคนพวกนี้จิตใจมันนี่มันเละเอะเทอะนะเพราะประเทศไทยประเทศมันนะเราจะเอาตำรวจเอ่อจีนมาอยู่ประเทศไทยก็เท่ากับว่าประเทศไทยได้กลายเป็นเมืองขึ้นของจีนไปแล้วนะครับความคิดโง่ๆแบบนี้ผมผมว่าเลิกเลิกเลิกคิดนะผมเชื่อว่าตำรวจไทยเนี่ยสามารถสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวจีนได้เก่งๆเยอะแยะมากมายนะครับเท่าที่ผมรู้จักเนี่ยเก่งๆครับตำรวจไทยครับ ได้รับการฝึกมาอย่างดีเพราะฉะนั้นไอ้ความคิดโง่ๆพวกนี้ก,ก็ก็อย่าไปเสนอนายกนะครับเป็นความคิดที่ทั้งโง่ทั้งเลอะเทอะทุกวันนี้นายกก็รับฟังสคริปต์ให้ถแหลถแลงนู่นแถลงนี่กลับไปกลับมาตบัดสัตว์โดนประชาชนด่าว่าเป็นเป็นพวกที่ชอบพูดจาไม่อยู่กับร่องกับรอยแค่นี้ก็ย่ําแย่อยู่แล้วนายกนะฮะอย่าไปซ้ําเติมนายกเลยนะครับนะฝากไว้นะครับไอ้ความคิดขี้เทอะโง่ๆแบบนี้ อย่าไปนําเสนอนายกสงสารนายกครับผมเห็นแล้วผมสงสารมากฮะขนาดสั่งให้อธิบดีดีเอไปจับหมูเถื่อนให้เร่งดําเนินคดีก็ไม่ทนนําจนนายกต้องไปนั่งตําหนินั่งด่าอยู่ที่ที่าอากาศยานสุวรรณภูมิก่อนเดินทางไปต่างประเทศนะเป็นนายกที่มันไม่มีอํานาจเป็นแค่นอมินีมันก็เหนื่อยหน่อยนะครับคุณเศรษฐาเป็นกําลังใจนะครับสู้ๆนะครับอย่าเพิ่งลาออกซะก่อนนะครับจุกครู จจกรูจุกรูและว้าวใหม่ล่าสุดใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV ปุ่มซุปเปอร์แตงหรือปุ่มขอบคุณฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ